มันไม่มีประจักษ์พยาน อันนี้ชัดนะครับไม่มีประจักษ์พยาน ท่านตัวท่านเองเพิ่งมาแสดงตัวว่าเป็นคนรู้เห็นเนี่ย เมื่อมันเลยมาหนึ่งปีมาแล้วอ่ะ อันนี้ต้อง และปัญหาคือก่อนนี้คุณกลับบอกว่าไม่ใช่ลุงพล แต่ตอนนี้คุณบอกว่าเป็นลุงพลไง <laughs> มันก็เลยมี มีอะไรน่าห่วงน่าห่วงคุณนะ ถ้าบอกว่าก่อนนี้ลุงพล ไม่ให้พูดก็ไม่ได้ลุงพลไม่มีอิทธิพลนะ และลุงพลไม่มีเงิน ลุงพลไม่มีเงินลุงพลไม่มีอิทธิพล นะครับ <coughs> นะ นะ เรื่องนี้ก็มันมันมี มันมีจุดสงสัยเยอะครับ ถ้าเราคิดภายใต้ความ มีมนุษยธรรมนะครับ คิดโดยไม่มีความเกลียดชัง คิดโดยเรามอง ไม่ต้องมองกลางครับ แต่คุณมองด้วยเหตุผล หัวใจมีเหตุผลพอนะครับ กลางไม่ต้องพูดครับ นะครับ ต่อให้คุณเริ่มหาข้อเท็จจริง ที่มีเหตุผลน่าเชื่อถือได้มีอะไรรองรับก่อนนะครับ ความอยากดัง นะ ความอยาก ความอยากว่าความอยากได้จริงๆค่ะอ่าคุณฤดีครับสวัสดีครับคุณนาบีสวัสดีครับอาจารย์คะงานนี้วัดใจคนกกอก จะอยู่กันอย่างไรหรือจะไปข้างหน้า พยานเท็จรอคุกอยู่อ่านะครับ คือถ้ายิ่งเป็นชาวบ้านเลยครับ จิตวิทยา ไม่มีฮะ หลักจิตวิทยาได้ยาก ถ้าคุณจะ สมมติว่าเขาโกหกนะ สมมติว่าเขาโกหก ดูสภาพ การโกหกเนี่ยมัน มันจะมีแรงบีบเมื่อไปสู่จุดสำคัญสำคัญครับ เช่นขึ้นศาลเนี่ย นะ เช่นขึ้นศาลนะครับ ไม่สามารถรองรับ อารมณ์ได้ครับไม่สามารถรองรับอารมณ์ได้ มันเป็นจิตวิทยาสูงครับ คุณจะไปโกหกยังไงอีกอ่ะ นั่นแหละครับถึงมีมีคนเขียนว่า พยานเท็จคุกอย่างเดียวครับ ผมเห็นด้วยฮะพยานเท็จคุกอย่างเดียวครับ คุณจะโกหกระดับเทพได้ยังไงฮะ อย่าเลยครับอย่าทำดีกว่า ใครที่จะให้เขาทำให้เขาท่องให้เขาทำอย่าอย่าทำเลยครับ อย่าทำเลยครับ อย่าให้เขาเครียดเลย นะครับ มันพูดข้างนอกได้ครับ แต่การไปพูดความไม่จริงใน ในจุดที่ มันห้ามโกหกอ่ะ คุณคิดว่ามันจะเอาอยู่ไหมครับ แล้วถ้ามีคนเห็นจุดบกพร่อง แล้วเขาเบิกคุณอีกครั้งหนึ่งอ่ะเบิกเพื่อซักถามอ่ะ คุณจะไปมองพี่เลี้ยงตลอดไม่ได้นะ เนี่ย มองไม่ได้ครับ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว มื้อที่เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าวเนี่ยนะครับแม่เป็นเพลงไปเลย มันไม่ได้ครับ ความจริงก็คือความจริงถ้าไม่จริงก็คือไม่จริงมันจะอยู่จุดนี้ครับ แล้วคุณคือชาวบ้านด้วยครับคุณอย่าไปหลงเกมใครครับ ต่อให้มันเป็นเทพในการโกหกเขาก็ไม่เอาครับ ถ้าให้ทำเรื่องผิด ถ้าให้ทำชั่วอย่าทำเสียดีกว่าครับ อย่าทำเสียดีกว่า นะครับ นะนะ ถ้าเรื่องชั่วอย่าทำเสียดีกว่าครับมันจะเดือดร้อนภายหลังครับ เมื่อถึงจุดสำคัญนะไม่มีใครช่วยคุณหรอกครับ ไม่มีใครช่วยคุณ เมื่อคุณติดคุกคุณจะเห็นว่า คนจะหายไปโดยเหมือนคุณยืนอยู่ท่ามกลางทะเลทรายซาฮารา เมื่อคุณถูกติดคุก คุณจะเหมือนยืนอยู่ทะเลทรายซาฮารา มองไปข้างหน้าข้างหลังก็เวิ้งว้าง มีแต่พยับแดด มันจะหลอกตาคุณว่าเป็นน้ำนะ คุณจะเหือด หิวเหือดกระหายอย่างรุนแรงถามหาใครก็ไม่ได้ครับ เขาบอกไม่รู้จักคุณ คุณเป็นใครเหรอ ไม่รู้จักคุณเนี่ย เหมือนคุณอยู่ในทะเลทรายพูดกับใครก็ไม่เขาไม่ฟังครับ นะครับ ตัวใครตัวมันฮะตัวใครตัวมันฮะ อย่างที่คุณแสวงว่าครับ การใช้ประโยชน์ของคนเนี่ย เพราะมีประโยชน์เขาถึงใช้ ถ้าหมดประโยชน์ก็ตัวใครตัวมัน ถ้าเขาหวังว่าเกมนี้น่าจะเล่นได้อยู่ เขาก็จะเลือกตัวมายืนแทนเพื่อเป็นตัวเล่นเกม ตัวเกมกับตัวสั่งเนี่ยตัวเกมตายตัวสั่งไม่ตาย ตัวเกมผิดตัวสั่งเขาไม่รู้เรื่อง นะครับ เขาเรียกว่าเกม มาเกมนี้ การต่อสู้บางอย่างครับ รู้ว่าจะแพ้แต่ต้องเล่นครับ การต่อสู้บางอย่างรู้ว่าจะแพ้แต่ต้องเล่นอันนี้สำคัญมากครับ คือ จนกว่าจะเห็นโลงศพ บางคนไม่หลั่งน้ำตานะ นะครับ นี่คือทางไปครับดังนั้นก็ ผมก็ไม่รู้ แต่ผมดูในส่วนของผมแล้วอ่ะ ลุงพลไม่ผิดไง ผมจึงไม่ให้ค่าทุกอย่างที่นอกเหนือจากนี้ ก็ผมเห็นว่าลุงพลไม่ผิด จะบอกให้อาจารย์พูดมั่วๆได้ป่ะลุงพลไม่ผิด ข้อมูลปฐมภูมิผมพูดครั้ง คำว่าข้อมูลปฐมภูมิคือข้อมูลในสถานที่เกิดเหตุ คือกกอกครับ ข้อมูลเหล่านี้ พวกเราไม่ต้องไปหาครับ สื่อใน สี่ห้า เดือนเขาหาเขาสัมภาษณ์เขาอะไรไว้หมดแล้วครับ สัมภาษณ์คนไม่หมดครับเรื่องอะไรเขาจะสัมภาษณ์แล้วมีคนมาพูดด้วย บอกชื่อมีคนมาพูดพูดแล้วก็ถ่ายข้างๆด้วย มันเป็นข้อมูลปฐมภูมิหมดครับข้อมูลในที่เกิดเหตุหมด มันจะหักล้างได้ไงอ่ะ ไม่ใช่ธรรมดานะสื่อด้วยนะสื่อ สอเสือสระอือ ออ่าง ไม่เอก สื่อครับ นั่นเนี่ยผมถึงบอกว่าพวกผมเนี่ย ไม่ใช่เดา ไม่ใช่เดา แต่ผมมีข้อมูลปฐมภูมิ จากสื่อไปลงไปในพื้นที่ลงไปก่อนตำรวจครับลงไปก่อนพนักงานสอบสวนครับ เพราะเรื่องนี้มันดัง เพราะมันดังนี่แหละครับคุณจะเล่นลุงพลครั้งแรกแล้ว มันบานปลายมาถึงวันนี้เพราะเรื่องมันดังครับ มีคนวิ่งไปหาลุงพลเยอะแยะ ลุงพลไม่เคยวิ่งไปหาใครครับมีแต่คนวิ่งไปหาลุงพลครับ หรือจะเถียงผมนะ ทำไมเขาวิ่งอ่ะ เพราะมันดังครับ ได้รับความสนใจ ทั่วประเทศ เพียงแต่ว่า บางคนจะสนใจเรื่องไหนมากน้อยแค่นั้นเอง นะครับ นะฮะ ดังนั้นข้อมูลปฐมภูมินี่แหละเป็นข้อมูลที่ทำให้มี เอฟ ซี ลุงพลครับ ท่านเห็นหรือยังว่า เอฟ ซี ลุงพลมาจากข้อมูลปฐมภูมิไม่ได้นั่งเทียนไม่ได้นั่งคิดเอง นะครับไม่ได้นั่งเทียนไม่นั่งคิดเองนะฮะ นะครับ อ๋อมีมีเปรตด้วยเหรอครับ จะเรียกเปรตดีไหมเนี่ยนะครับ <laughs> นะ เขายังนิ่งบน แบบนี้ต่อไปเราก็ปล่อย ตามน้ำหนักของกรรม <laughs> ใช่ครับ ตามน้ำหนักของกรรมนะฮะ ยังไงเสียครับ ส่วนตัวผมมองเนี่ยยังไงก็ ทางเอกก็จะน่าชนะ ทางเอกก็น่าชนะครับ ถ้ามีใครมาบอกว่ามีหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ดหลักฐานเด็ดอะไรอ่ะ เด็ดทำไมเพิ่งมาหาตอนเนี้ย เด็ดทำไมไม่จับตั้งแต่หก หก หกเดือนแรก คุณจะบอกว่า หกเดือนแรกจับไม่ได้เพราะว่า เพราะว่าลุงพลเนี่ยฉลาดเกินไปอ่ะ ลุงพลไม่ได้ทำอะไรเลย ลุงพลอยู่เฉยๆนี่แหละครับ มาสงสัยแค่พูดไม่ตรงกัน พูดไม่ตรงกันเนี่ยตอนเนี้ย บางคนชื่อทอทหารเนี่ยยัง มีความเห็นกลับไปกลับมากลับไปกลับมาเลยทำไมคุณจึงเชื่อ พอบอกว่าลุงพลพูดไม่ตรงกัน โหบอกว่าน่าสงสัย แต่พอ ทอทหารคุณทอทหารน่ะ ท่านแนะ เห็นต่างกันยังกับฟ้ากับเหวครับเดี๋ยวบอกว่าเป็นคนใช้ไม้ใช้อะไรนะไม้ก้านมะยม มาตอนนี้บอกไม่ใช่คืออันนี้ยิ่งกว่าลุงพลครับยิ่งกว่าลุงพลอ่ะ พูดสุดขั้วเลยฮะพูดสุดขั้ว กับเชื่อครับ ลุงพลเป็นชาวบ้านครับ พูดไม่เก่งไอ้คนนั้นน่ะ จัด ไลฟ์สดมา โอ้โห ไม่รู้กี่ปีอะลุงพลเป็นชาวบ้านครับ พูดติดติดขัดขัดมันเป็นเรื่องปกติครับ ลุงพลเคย มีประสบการณ์ในการพูดอะไรที่เป็นกิจจลักษณะแบบมีสื่อมาถามไหมครับ มันไม่ง่ายนะครับ ผมต่อให้ท่านลองไปอยู่ในหน้าสื่อเอาไมค์จ่อปากครับ ผมว่าท่านไปไม่เป็นเหมือนกัน เออเอออาอาเหมือนกันนะนะฮะ ผมถือว่าอย่าดูถูกเขา ลุงพลพูด ผิดไปผิดมาเป็นเรื่องปกติครับ บางคนพูดผิดไปผิดมากลับไปเชิดชูครับ เออแปลกดีนะแปลกดีนะคือพอจะเลือก เงื่อนไขไหนอ่ะมันก็ผิดครับ อีกคนหนึ่งบอกว่าน่าสงสัยนะเพราะพูดกลับไปกลับมา ผิดฮะ อีกคนหนึ่งพูด สุดขั้วเลยครับ ยกย่องครับ อีกคนหนึ่งไปไม่มีใคร รับรองได้ว่าอยู่ตรงไหน พยานปากเอกบอกว่าเห็น เก้าโมงสี่สิบ แต่เจ้าตัวบอกว่า ยังเพิ่งรู้ เพิ่งรู้ว่าเด็กหายตอน สิบโมงยี่สิบสอง คืองงกันเป็นไก่ตาแตกเลยครับแต่ก็ยกประโยชน์ให้ครับยกประโยชน์ให้ แต่อันนี้เจ็ด เจ็ดนาที ยังบอกว่า แอบแอบไปทำงานก่อนไปรับพระอีกครับ งงเป็นไก่ตาแตกแล้วครับ งงเป็นไก่ตาแตก นะครับ นะครับ นะฮะ ยี่สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ อาจารย์จะเทอ๋อ ยี่สิบสามครึ่งยี่สิบสามครึ่ง ยี่สิบสามครึ่ง ยี่สิบสามครึ่งแหมยังไม่เทครับยังไม่เทนะฮะยังไม่เทยี่สิบสามครึ่งเนาะนะครับ ดื่มน้ำไปเรื่อยๆดื่มน้ำไปเรื่อยๆ นะฮะ อืม <laughs> เปรตไร้ที่อาศัยจริงๆจึงมาป่วนนะ เออพูดแบบไหนจึงเรียกว่า เขาบอกว่าพูดพูด จึงบอกว่าพูดมั่วหรือพูดอะไรนะ นะฮะ ก็นี่แหละครับมันเป็นเรื่องปกติครับเราพูดไปใครบอกพูดมั่วก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเขาเชื่อทางนู้นเขาเชื่ออีกแบบครับ เราเชื่ออีกแบบเขาเชื่ออีกแบบนะครับประมาณนี้นะ เกาะแน่นๆนะครับ เอฟ ซี <laughs> นะนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามีใครขึ้นอีกนะครับ นะนะฮะ ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เป็นไปตามหลักนะ ให้เห็นความผิดปกติในหลายเรื่องนะ นะครับ มันมีเรื่องอื่นมาผสมด้วยนะ นะครับนะครับ มันมีเรื่องอื่นมาผสมด้วยนะ เช่นเรื่องโลภมากอ่ะ อันนี้ชัดเจนไหม เหมือนเป็นคน ต้องการไม่สิ้นสุดนะ มันมีความโลภอยู่ในนั้นด้วย นะครับ จนบางคนคิดว่าเอ้ย เหมือนหากินเนี่ยเหมือนหากินน่ะนะครับบางคนพูดขนาดนั้นนะผมก็ไม่อยากพูดแล้วกันนะครับ มีความโลภอยู่ในนั้น ที่มันผิดประหลาด ที่ผมพูดนี้ไม่มีใครเถียงหรอกครับ นะครับ ก็คือคดีนี้ ผู้ เป็นจำเลยเนี่ยการเป็นจำเลยเนี่ย แสดงว่าบุคคลเนี้ย เคยปฏิเสธข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวนครับ เถียงผมไหมล่ะไม่เถียง การมีฝากขังแสดงว่า เขาไม่ให้เขาไม่ได้ประกันในชั้นพนักงานสอบสวน พนักงานสอบสวนไม่ประกัน เพราะพนักงานสอบสวนก็จะควบคุมตัวได้ไม่เกิน ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต้องฝากศาลขัง ตอนแรกก็ให้อยู่ใน ในที่ตำรวจควบคุมได้แต่ถ้าเลยเวลาต้องให้ศาล อนุมัติเห็นไหมครับ ดังนั้น การที่ ผ่านมาเป็นจำเลยได้นั้นเพราะว่า นะครับ การที่มาถึง ต่อสู้ในชั้นศาลได้เพราะว่า บุคคลนั้น ปฏิเสธข้อกล่าวหาในชั้นพนักงานสอบสวน บางคนจะบอกว่าผม จะให้การในชั้นศาลเท่านั้น ก็แสดงว่าเขามองข้ามชั้นพนักงานสอบสวนชั้นอัยการ อาจจะไม่เชื่อในกระบวนการตรงนี้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ท่านจะเคยเคยได้ยินใช่ไหมครับว่า ผมจะให้การในชั้นศาลเท่านั้น นี่คือการยืนยันว่าอ่ะทำให้ผมเป็นผู้ต้องหาซะ ทำให้ผมเป็นจำเลยให้ได้นะเพราะผมจะต่อสู้ในชั้นศาลเท่านั้นอ่านี่นะ นะครับ นะครับ ถ้าคนแบบนี้ไม่ควรจะเอา มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง และออกมาพูด ขณะที่เขายังต่อสู้ในชั้นศาลไม่ควรจะออกมาพูดก็ได้ ไม่ผิดมารยาท ถ้าลุงพลให้การสารภาพรับสารภาพว่าเป็นผู้กระทำผิดจริงตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวน นั่นแหละคุณ ไม่ต้องเสียมารยาทครับคุณเอามาอยากได้เลยครับ อยากได้เท่าไหร่ก็คำนวณรอไว้เลยครับ เพราะไม่มีการต่อสู้ในชั้นศาลแน่นอน เพราะเขารับสารภาพแล้ว ที่เหลือก็ รวบรวม สำนวนด้วยการทำอะไรครับจะนำไปทำ อะไรนะ ทำการประกอบการรับสารภาพ ก็จะเห็นลุงพลถูกเจ้าหน้าที่พาไป อยู่ในที่หนึ่งอยู่ในกอไผ่ก็ได้ครับ ลุงพล ต้องไปอยู่ในกอไผ่ก็ทำทำลักษณะว่ายัดเด็กเข้าไปในกอไผ่ ซ่อนไว้ก่อน ทำ คำประกอบประกอบคำรับสารภาพ นะครับ ถ้าแบบนี้ มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง คุณเอามาเล่นได้เลยครับ เพราะ คนที่จะเป็นจำเลยเพื่อไปสู่ให้ศาลท่านพิพากษา เขารับสารภาพแล้วรู้แล้วว่าเป็นคนกระทำจริง เห็นไหมฮะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะ เข้าใจยาก ไม่น่าจะเข้าใจยาก นะครับ คนที่ให้การในชั้นศาลคือคนที่เขาไม่รับ รับสารภาพหรือ เขา ขอ ให้การในชั้นศาลเท่านั้น ก็คือกระบวนการยังไม่เจ็บยังไม่จบ กระบวนการยังไม่จบ เป็น กฎหมายใหม่ เท่าที่ทราบคือเป็นกฎหมายใหม่ ที่สามารถฟ้องแพ่งได้ต่อจาก คดีอาญา เงื่อนไขง่ายๆครับ เมื่อคดีอาญาตัดสินเป็นที่สุด แล้วผู้กระทำผิดมีความผิดจริง การกระทำผิดนั้นน่ะ ผิดอาญาก็คือติดคุกประหารชีวิตหรือติดคุก หรือติดคุกตลอดชีวิตหรือติดคุกเท่าไหร่ก็แล้วแต่นั้นเขาเรียกว่ามีความผิดทางอาญา แล้วก็สามารถเอาความผิดอาญาที่ตัดสินเป็นที่สุดนะมาฟ้องแพ่งได้ ก็คือเรียกร้องค่าเสียหาย เรียกร้องสินไหม นี่คือฟ้องแพ่ง นะครับ ก็หลักหลักการมีแค่นั้นเองนะ ครับ <coughs> เราก็รู้ครับว่าการต่อสู้ในชั้นศาลเนี่ยมันจะใช้เวลาเท่าไหร่ ตอบได้ไหม ไม่ได้ แล้วคุณจะมาโชว์ตอนนี้ได้ไงอ่ะ คุณจะมาคำนวณอะไรนะคุณไม่กลัวหน้าแตกนะครับ การต่อสู้มันก็จะมีสองด้านครับ ยกฟ้องกับผิดครับ นะครับ บางครั้งมันก็ทำให้เราเห็นว่า เออยังนึกไม่ออกว่าทำไมจึงมา แสดงรายจ่ายแสดงความเสียหายไปหมดแล้วอะ แสดงความเสียหายไปหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรหรือเปล่า มันดึงดูดให้ต้องคิดเงินไว้ก่อน ให้มันเห็นจำนวนเยอะๆมันเหมือนกับการเล่นเกมอะ เช่นเอ้ย เห็นยอดเงินไหม แพ้ไม่ได้นะเว้ย ถ้าแพ้เนี่ยไม่ได้เงินสิบล้านนะเว้ยเนี่ย มันเหมือนเป็นสร้างแรงจูงใจอะไรบางอย่างให้ใครหรือเปล่า แรงจูงใจฮะ แรงจูงใจคือตัวเงินนี่นะครับ ที่ดีสุดคือ เงินนะฮะเป็นการสร้างแรงจูงใจ นะครับ นะฮะ เงินไม่เข้าใครออกใครคำนี้จำไว้นะ เงินไม่เข้าใครออกใคร เงินนี่มันเป็นตัวชั่วร้ายนะ คุณรู้ยังเงินชั่วร้ายมาก คนตายในโลกนี้เพราะเงินเนี่ย โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่ครับตายเพราะเงินเนี่ย ไอ้โจรผู้ร้ายมันฆ่ากันเองเพราะเงินนี่แหละครับ <laughs> มันทำให้คนหักหลังกันเพราะเงินนะทำให้คนแตกแยกกันเพราะเงิน ทำให้คนฆ่าฆ่ากันเพราะเงิน ทำให้พี่ฆ่าน้องน้องฆ่าพี่เพราะเงิน ทำให้ลูกฆ่าพ่อ พ่อฆ่าลูกเพราะเงิน เห็นหรือยังครับเราอยากได้เงินนะไอ้แต่ตัวเงินเนี่ย มีทั้งคุณทั้งโทษนะ นะครับ <laughs> เงินคืองูเห่าถูกต้องครับ ตอนแรก คนที่ พอพวกเราจนๆเนี่ยอยู่บ้านไม่นอนสะดุ้งครับ มันไม่มีโจรมาหาเราครับเพราะเราเห็นว่าเราจน จะไปหามันทำไมมันจน แต่พ่อรวยมีเงินปุ๊บเป็นไงฮะโอ้โหกูนอนไม่หลับแล้วมีเงินนอนไม่หลับ ไม่รู้จะเป็นจะตายเมื่อไหร่เรามีเงินเห็นไหมครับ นะ เห็นหรือยัง นะครับ ผมก็บางครั้งผมก็เห็นว่าเออมันอาจจะเป็นเพราะระบบกรรมก็ได้นะ เป็นเพราะระบบกรรมนะ จู่ๆมันก็มีเงินมาปรากฏก่อนไงบางครั้งเป็นระบบกรรมนะ นะฮะ เพราะคนเห็นเงินแล้วมันจะ ตาเบิกโพรง โอ้ สิบล้าน ฝันไปก่อนเลยฝันหวานไปก่อน นะครับ ฝันเที่ยวรอบโลกก็ได้นะ สวัสดีครับอาจารย์ กดไลค์ให้แล้วขอบคุณมากครับนะครับฝากกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมนะ นะฮะ ก็จะเป็นขอบพระคุณอย่างสูงนะครับผมนะฮะ เนยออสตรีนะครับสวัสดีครับคุณรุดดี้อ่านะครับ ทักทายซึ่งกันและกันเนาะ นางขาดพระ เพื่อพึ่งทางใจเพราะ มัวหลงในทางมืด จนโงหัวไม่ขึ้นนะนะครับ แบบนี้ต้องแจ้งอบต.นะ ต้องติดไฟในทางนะ นะครับแบบถ้าคุณรุดีว่าเนาะ นะครับ หลงไปในทางมืดเนี่ยตกคลองได้ครับตกคลองได้แจ้งอบต.เลยครับติดไฟ คุณจะไปแต่ทางสว่างนะ นะคุณรุดีนะ คุณรุดีพูดถูกครับ อย่าให้นางไปในทางมืดมากครับ ตกหลุมตกบ่อตกท่อตกอะไรงู งูกัดงูอะไรเนี่ยไม่ดี ติดไฟทางให้สว่างเลยนะครับ แล้วนางก็จะไปแต่ทางสว่างครับ <laughs> ไปแต่ทางสว่างนะครับ มีความสุขนะ ไม่กลัวนะ นะ นะนะฮะ อย่าให้นางเดินเดินทางมืด คนเดียวเลยครับ แต่เวลานอนต้องปิดไฟนะ <laughs> นะ นะ อย่าทำร้ายใคร สวัสดีครับ หัวใจสีเหลืองนวลเลยนะครับ มีความรู้สึกฝ่ายนั้น กระเจ๊งหาที่พึ่งพึง พิง ปลาส้มก็ไปหาที่พึ่งใหม่ สางเขียวก็ออกตัว พ่อบอก็ เบื่อตำแหน่ง <laughs> เบื่อตำแหน่ง ตำแหน่งนั้น มันมีสองทางครับ ขาหนึ่งอยู่ในคุกครับ มันก็ไม่ง่าย มันก็ไม่ไม่มีความสุขหรอกครับ คือคุณไปอยู่ตรงนั้นแล้ว แล้วคุณกระโดดมาทำไม ไม่มีใครรู้ว่าคุณ คุณรู้เรื่องอะไร แต่คุณมายืนยันว่าเห็น แต่ความเห็นของคุณน่ะ มันไปขัดแย้งคนอื่นหมดเลย มันกลับไม่ได้แล้วนะ คุณจะกลับยังไงอ่ะ คุณจะกลับทางยังไงอ่ะ เออผม เมาครับ ผมเลยพูด เรื่องนั้นเรื่องนี้ มันก็ไม่ได้แล้วครับ สังคมรู้หมดแล้วอ่ะ คุณพลิก